Uh, here I add uh, a little bit of water, okay?
Yeah, add a bit, a little bit of water.
You give it a stir so it doesn't stick together.
พอลาบไก่หรือเอ่อ or chicken salad.
It's a
Thank you, madam.
หันหน้ามาพี่ทิพย์โอเคค่ะ ยิ้มค่ะ อร่อยไหมคะ อร่อย โอเคค่ะมายืนค่ะ หนึ่ง สอง สาม สวยงามค่ะ เดี๋ยวค่อยไปตัดต่อ โอเคจ้า โอเค
ดามาหอมหน่อยละคอยใจน้องเอ๋ยอย่ามัวแต่เลี้ยวมอง
แจกกับพิธีร้องเพลงค่ะ
อุ้ยว้ายดูสิช้ำไปเป็นกอง
โธ่อย่าลองสิท่านจะเลี้ยวมองดูเรา
ลำอีกบ่อยด่าลำอีกบ่
งามค่ะ
ฮะลำอีกบ่ คนเยอะนะคะวันเนี้ย ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ที่กาฬสินธุ์
อ้าวไม่ใช่ออสเตรเลียเหรอมอ สุดตัวยุพินอยู่สมุทรสาคร
พี่มาเจอทุ่งยาง
อ่ะพี่ถ่ายไปเดี๋ยวพี่จะไปทางนู้นก่อน
เฮ้ย
ทุ่งยางมาชลา
พี่นะคะพี่ไม่ใช่แกรนมา นับว่าเป็นบุญของน้องเออ
พี่ทำนาปลูกข้า
รักน้องสาวแก้มเลือ
น้องเป็นสาวนาเกลือ
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้งถ้าพี่จากไปขอไปขอพ่อจะว่าอย่างไร
ถ้าพี่ไปขอน้องจริงๆก็ยังเด็กอยู่อ่ะ
หนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
อยากให้ฟังแล้วทิ้งจังเลย ถ้ารักน้องจริงอย่าเก่งมากนะคะ พอดีวันนี้คุณแม่และคุณพ่อนะคะมาด้วยต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะที่ สอนน้องพูดไทยได้ดีมากใช่ไหมลูกไม่ลืมนะนะโอเคขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะนานนานๆจะได้รับเกียรติร้องกับ ตานะคะคิดสตาโอเค เอาหางเครื่องค่ะโอ้ต้องเรียกแดนเซอร์นะคะ เอาไม่ไม่ไม่ต้องลงนะคะตรงนี้ คนละสิบคนละสิบรู้ไหม นะคะ
อันนี้คุณแม่ น้อง
Don't go home yet because the food still left.
น้องออสซี่นะคะ
Massage hair, massage there, raffle still have a, a lot of thing นะคะ good for uh, over there as well.
อ่ะเข้าไปยืนคู่กันดิพี่
โอ้ไม่น่าเชื่อเลยร้องแล้วจะเหนื่อยขนาดนี้กับเด็กนะคะ
อ่าฮะ อ่า
เราจะ featuring กันไหวไหมเนี่ยคุณแดนนี่ฮะ
โอเค เอสมาย Now Yes. What are you got?
Well, flowers.
Okay. Yeah, more, more, more money. Rising money to temple.
You love the flowers.
There were too many.
สวยๆลูก เอาหาหน้าสิคุณพจน์โอเค เข้าไปรำดิเข้าไปรำ
Thank you. ขอบคุณมากค่ะ Only one. Only one. If someone not here, how what you can do?
If someone not here, So we're just going to draw it, but obviously if somebody is not here to, to collect it, yep, then we'll, we'll contact them. <laughs>
เราไม่ได้จดเราก็คงไม่ได้อะ
We've just got to do a redraw there because that uh, wasn't completed correctly. There wasn't a name on that one. The, the person is here with us, Phil Stevenson. Phil Stevenson.
Yeah, behind, behind.
Well, that's lovely. He's still here. <laughs> we, we can give him his winning entry.
ฮะ
No, no, we need that, don't we?
ร้านอาหารคุณไม่มีเลยพี่
<laughs>
ต้องถามพอพี่พี่เรียกก็ถามพอถามพอ
Congratulations. Woohoo! So, and we've been blessed to have lovely weather for it as well. So um, there's just too many to thank, many people to thank individually, but the sponsors were all the next time we do this. So
ค่ะขอบคุณมากนะคะ ขอกราบขอบพระคุณทุกทุกท่านนะคะ ทุกร้านค้าร้านอาหารนะคะ ที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ งานนี้นะคะสมาคมไทยได้จัดงานอย่าง มีความสุขนะคะ และจัดงานอย่างถือว่าสมบูรณ์แบบเลยค่ะ ทุกคนชื่นชมมากนะคะ ชื่นชอบมาก ไม่ว่าจะเป็นร้านนวดนะคะ ร้านแกะสลักที่ชมร้าน ขายสอยดาวนะคะ สอยดาวยังอยู่นะคะ เชิญได้เลยนะคะ ร่วมกันนะคะ raffle นะคะ still there แล้วก็เด็กๆนะคะน่ารักมากนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็ขอบคุณคุณแชรอนนะคะ ที่เป็นเกียรติได้รับเชิญมาเป็นนี้ที่เป็นพิธีกรนะคะ แล้วก็อย่างดีวันนี้ก็คืออากาศแจ่มใสมากทุกคน happy มาก อาหารอร่อยมากทุกคนชมนะคะ เครื่องดื่มโอ้มีพร้อมทุกอย่างนะคะ เราพบกันอีกนะคะ ปีหน้านะชารอน see you again next year at Civic Square, right?
I would love to come back again. Thank you very much.
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ See you again next time. Have a good trip to go home and uh, yes, safe, you are healthy. See you next time.
Thank you.
Bye bye.
ขอบคุณมากมากค่ะ
โอเค smile โอเค one two three
สวยแน่ๆเลยเนี่ยพี่เขาแบบตั้งใจมากเลยอ่ะ
หลังเก็บของนะคะ แต่ละซุ้มก็เก็บของกันค่ะ โอเคค่ะ หันหน้ามาน้องฝน สภาพหมดแรง สภาพหมดแรงกันนะคะ Come on <laughs> อาหันหน้ามา smile เย้
ขอบคุณค่ะ ค่ะวันนี้ทีมได้พามาจบคลิปเที่ยวงานลอยกระทงนะคะเทศกาลงานลอยกระทงที่ลองเซสตันนะคะ มีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะคะ จากหลายที่ในเกาะทัสมาเนียนะคะ ที่เข้ามาร่วมงานกันนะคะต้องขอขอบคุณทางเพนกวินนะคะที่มาออกเปิดร้านหารายได้เข้าวัดเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ทางโฮบานะคะนางรำทั้งสมุดไอทั้งทำหอยลาวทุกอย่างเลยนะคะเบื้องหลังความสำเร็จเลยนะคะค่ะแล้วก็กำไรเออพี่กำไรนะคะสมนวดนะคะ แล้วก็คุณนายยุพินนะคะ แล้วก็น้องโชนะคะหลายๆคนมาจากโฮบาหลายๆพื้นที่ในเกาะทัสมาเนียนะคะถ้าจะมีก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะถ้าในคลิปวิดีโอบอกไม่ถูกไปเที่ยวไหนกันคะผู้ใหญ่บ้านค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะอาจารย์กำนันนะคะโอเคถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดแชร์แล้วก็เป็นงานก็ต้องกดติดตามนะคะ นะคะแล้วขอให้ผู้ใหญ่ได้เลื่อนเป็นกำนันนะคะ เอาเอาผู้ใหญ่พอแล้วค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วไปดูกันต่อนะคะว่าต่อไปเราจะพาไปเที่ยวไหนบ้างไปทำบุญที่ไหนกันอีกนะคะตามนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ